ทนพร้อมลุยไม่คุยให้เสียเวลาสำหรับนิสสันนาวาร่า Pro 4X ส่วนลดสูงสุด 240,000 บาท และ Pro 2X 220,000 บาท สำหรับใครที่กำลังมองหารถกระบะไว้ใช้งานสักคันเดียขอแนะนำเลยค่ะสำหรับรุ่นขับ 4 นะ เรามีนิสสัน Pro 4X นะคะ เป็นตัวท็อปที่สุดในรุ่นเลย ตอนนี้ส่วนลดสูงสุดถึง 240,000 บาท และถ้าหากว่าลูกค้าเป็นราชการนะคะ ก็รับส่วนลดเพิ่มเติมไปอีก 10,000 บาทด้วยค่ะ หรือถ้าหากว่าใครต้องการแค่เพียงขับ 2 จัดไปเลยค่ะสำหรับ Pro 2X ส่วนลดสูงสุดถึง 220,000 บาทนะคะ และเป็นราชการก็ลดเพิ่มไปอีก 10,000 บาทเช่นกันค่ะสำหรับ 2 รุ่นนี้นะคะ เป็นรุ่นที่ขายดีที่สุดของเราในตอนนี้ด้วย และเรามีรถพร้อมส่งมอบนะคะ ทั้งสีดำสีขาวและสีเทานมนะคะ สีเทานมก็เป็นอีกหนึ่งสีที่เรียกได้ว่าขายดีมากๆในตอนนี้ หรือใครชอบสาย clean clean สไตล์ clean clean ก็ไปสีขาวค่ะ ถ้าเป็นสีดำเนี่ยก็เน้นความดุดันนะคะ แต่งเท่ๆรับรองเลยค่ะว่าสวยแน่นอน และถ้าหากว่าใครต้องการทดลองขับหรือมาดูตัวรถจริงนะคะ สามารถทักหาเซลเดียได้เลย และที่นี่ค่ะของเราเป็นนิสสันเมกาออโต้โมบิลนะคะ ศูนย์บริการของเรานะคะ ขึ้นชื่อเรื่องของการดูแลหลังการขาย และเรื่องของการซ่อมสีตัวถังนะคะ ก็ขออนุญาตให้ลูกค้ามาใช้งานบริการได้ที่นี่เลยนะคะ และถ้าหากว่าใครที่ต้องการบริการหลังการขายที่พรีเมียมนะคะทีมงานฝ่ายขายของเราเนี่ยบริการดีมากๆเลย และทีมงานไฟแนนซ์นะคะ ก็ทำเคสเก่งมากนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเคสอาชีพอิสระหรือว่าพนักงานบริษัทหรือราชการนะคะไฟแนนซ์ผ่านง่ายทราบผลไวค่ะ เอกสารก็ไม่ยุ่งยากด้วย ถ้าหากต้องการสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม หรือว่าอยากได้ข้อมูลด้านอื่นๆนะคะ สามารถมาคุยกับเซลเดียได้นะคะ ที่เบอร์ 0818593033 ค่ะ หรือว่าสามารถทัก ID Line มาคุยกันได้นะคะ ที่ @DEAR DEAR นะคะ แล้วก็เรามีบริการส่งมอบรถให้ถึงหน้าบ้านนะคะ และจัดเซ็นไฟแนนซ์นะคะ ที่หน้าบ้านทั่วทั้งประเทศไทยเลยค่ะ แล้วพบกันนะคะ